รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัยเมื่อชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องธงชัยเบนซินเล็กด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ ธงชัยเบนซินเล็กนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนามป่าเหลื่อมครับ เป็นสนามกีฬาทางอากาศของทีมงานจังหวัดขอนแก่นนะครับ ทีมงานร่มบินขอนแก่นนะครับ อาจารย์ประทีปครับ แล้วก็ผู้กำกับแดงนะครับ เอกหนองบัวน้อยครับ พี่พรวันนี้ทีมงานเรามา ค่อนข้างเยอะนะครับ กับน่าจะเป็น ไฟบินปิดสนามครับ <laughs> ป่าเหลี่ยมจะกลายเป็นตำนานแล้วครับท่านผู้ชม
กำลังจะตำนานแล้ว
<laughs> พี่นนท์ครับร่มบินขอนแก่น สุดยอดน้องต้นหนาวครับ แซ่บบ่
โอเคครับก่อนจะไปเจอไฮไลท์ของวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศรอบๆสนามก่อนนะครับ
สุขาเคลื่อนที่ครับ
มุดเข้าไปเลยมุดเข้าไปเลย
<laughs>
วับเรียบร้อย มาถ่ายมาถ่ายมาถ่าย หน้าต่างก่อน หน้าต่างสมอตอกในเลยครับ ตอกเลยสองอันว่า
ห้องสุขา
โตโน่โตโน่ ออกมา โอเคครับหลังจากท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศรอบๆสนามไปแล้ว ได้เวลาเข้าสู่บรรยากาศการ first flight นักบินใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศการ first flight เอกหนองบัวน้อยไปเลยครับผม
무궁화 꽃이 피었습니다.
ตามตำราครอบครัวร่มบิน ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางครับ ผู้ฝึกเมื่อยแล้ว
ร้อยเด่นคำนี่ กันมีลมตอนนี้ร้อยเด่นคำนี่ ลมมีลมเสนอขึ้นแล้ว
เป็นการฝึกใช้เครื่องครับเพื่อทำความเข้าใจ เกี่ยวกับการ ออก คันเร่ง เกี่ยวกับการใช้คันเร่งน้ำหนักคันเร่งอยู่ที่ประมาณไหนรอบเครื่องจะมาเท่าไหร่นะครับ เป็นการทำความเข้าใจกับ เครื่องยนต์ ที่จะทำการ First Flight เอาคือว่างไว้เถอะ <laughs> กำลังใจครับ ก่อน first flight นะครับ เอกหนองบัวน้อย ฟิชซิ่ง
ตอนสั่งวิทยุสั่งคนเดียวนะครับ เดียว
บ่ตื่นเต้นท่อได้ประโดดหรอกครับ
เนาะ อันนี้มันสิอยู่ในนี่
ลมแรง เอา volume เยอะเลย volume เยอะไม่ต้องกลัวว่ามันหนวกหู
ขาบเรียน ขาบเรียน ขาบเรียนพ่อมันโยโยคือจิงโจ้
บ่โยก็ได้กระทาบวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยบ่ลอยกระสร้างมัน บ่ต้องมันลอยดอก
จับหนาไว้เด้อ ยังไงลังนะ นี่เจ้าจับอยู่คนเดียวเด้อ
สั่งวิทยุผู้เดียว
ว่ามันกดสวิตช์ดับไว้บ่เนาะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
คือ ผ่านไปด้วยดีครับกับการทาบเครื่องรอบแรกนะครับกับเอกหนองบัวน้อยนะครับ ร่มบินขอนแก่น
กำกลัวมันจะยก
ทาบเครื่องรอบแรกคะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่ครับอาจารย์
9 ครึ่ง 9 ครึ่ง
95%
คะแนนเต็ม10ได้ 95%
นึงก็จะได้
แค่รอบนึงให้มันตั้งเงี้ยกันนี่เมื่อกี้นี่มันเบามันตื่นอยู่เบา
มีอีกรอบนะครับ
วางเครื่องแล้วเนาะประเภทที่ตั้มเลย
ว่าไงเนี่ยผมได้ล็อกเครื่องแล้วนี่เลย ไปแห้งดีเสียสีเลย
เป็นไงรู้สึกเป็นไงรู้สึก เอาอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบนึงอีกรอบนึง
รอบนี้เอาขายกได้หน่อย
น้ำมาน้ำ อีกรอบนึง เอาได้รอดอยู่แล้วเอาได้รอดอยู่แล้ว เอาหนึ่งครับ โอ้
บริการน้ำ สุดยอด ไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดา
เราเป็นห่วงเครื่องนั่นหนูมั่งคิดดีๆได้เราไม่ได้เป็นห่วงโคตรเด่น
โอ้แสบตาแล้วมัน ทาบเครื่องครับ รอบสองเอกหนองบัวน้อย ไปแล้วครับบอกแล้วอดใจไม่ไหว <laughs> ทาบเครื่องรอบสอง อดใจไม่ไหวครับลอยตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอกหนองบัวน้อย ทาบเครื่องรอบสองครับ ของอาจารย์สั่งการได้บ่คือบ่ดัง
นั่งแล้ว
สุดยอดครับ <laughs> ตอบรับเป็นที่เรียบร้อยนั่งได้ครับ สุดยอดมาก
ให้นนท์บอกคนเดียว โอเค
ประมาณนี้แหละมันต้องมากกว่านี้
ทาบเครื่องรอบสองครับอดใจไม่ไหวครับเอกหนองบัวน้อยครับลอยตัวเป็นที่เรียบร้อยครับ
ไปอีกเลี้ยวเข้ามาเลี้ยวเข้ามา
ย้อนแสงนะครับท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วย
ตั้งสติมองซ้ายมองขวาดี ยังไม่ให้ลงยังไม่ให้ลงไปเลยไปเลยไปอีก
ตรงไปตรงไปตรงไป บินให้เกมตรงตรงบินให้ตรงตรง
ตรงแล้วตรงแล้ว
มันผ่อนเครื่องอ่ะ
มัน
ลมแรงมันต้องผ่อน
ลมแรง
ขอบินห่างไว้ ได้ยินบ่ได้ยินชัดเจนบ่
ไม่ต้องตื่นไม่ต้องตกใจเล่นไปเลยเล่นไป
เยี่ยมเยี่ยมให้ดีแล้วดีแล้วดีแล้วบินไป
การเลย สุดยอดครับสุดยอด
วันนี้เข้าไปดู
สร้างขวัญกำลังใจให้เขา
โอเคสวยมากสวยมากไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจ
ใจได้กินก็บินต่อไป
พยายามทำไปเรื่อยๆให้สวยแต่นะ
ทำคันเร่งให้ smooth ตลอดเวลา มีปัญหาเตะขาไว้ไว้ ถ้ามีปัญหาของมันมันบ่รู้เด้
ยัง
แต่กันว่ามีว่าต้องเตะขา
โอ้ยหมดแล้ว
ของอาจารย์มั้งครับ
ได้ฟังอะไรก็ได้เอาเลยเอาเลย นนท์บอกลงซะนนท์ยังเอาอีกเอาอีกยังสบายอยู่ยังสบายอยู่ โอ้ยยังมาถึง ถ้าอยากลงแข่งขา ถ้าอยากลงก็แข่งขานะถ้าไม่อยากลง
เฮ้ย สิแกว่งบ่ล่ะ <laughs> ถ้าอยากลงให้แกว่งขาผมว่าไม่แกว่ง สุดยอดครับเอกหนองบัวน้อยครับ
ไม่ให้ดีแล้วแบบนี้แหละ
ทำใจให้สบายเลยมองซ้ายมองขวา เราก็ปล่อยขึ้น
แจ๋วแจ๋วแจ๋วเอกแจ๋วแล้ว
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ผมรู้เลยตอนว่าเนี่ยอยากขึ้นว่าแห้งเราไม่ได้กำซื่อ
เมียน เราก็อย่าว่าห้วยห้วยห้วยเป็นตะลอยอยู่ตัวเดียวเอาเลย
มันล่มดี
อดไม่ไหวแล้ว
นัดเจ้าอาจารย์โทรไปแล้วว่ากำลังส่งสีร้อยอัดเลยบอกให้อัดเลยเพราะว่าคันบอกล่วงหนามันสิตื่น
ไปมาจะให้บินอีกสักรอบนึงแล้วก็จะให้ landing นะ ไม่ใช่รอบนี้นะรอบหน้ารอบหน้ารอบไปก่อน
รอบนี้แหละรอบนี้แหละลุง
เดี๋ยวมันเข้าใจอยู่มันแก้ขาแต่มันเข้าใจ มันบินรถมันบินได้อยู่
แต่ว่าลงไว้เลยกับนั่นให้รู้สึกว่าบังคับลมแบบประมาณใดเนาะดีกัน
มันเคยร่นตัวอยู่มันถึงลงมันถึงจัด แต่ว่าอันลงเร็วมันเร็ว
เดี๋ยวเอามาไว้น้ำผมก็ได้ครับเดี๋ยวผมถือไป
ว่าผู้นั้นลงมันลงมาไก่ตาไหม
ครับ
รอบนึงไป
ว้าย
ไป เครื่องเบาเครื่อง เบาเครื่องเลย เบาเครื่องเลยเบาเครื่องเลยค่อยๆยกซ้ายมา
อย่าเก่งอย่าเห็นมันโยกดึงคลิปดึงคลิปดึงคลิป ชูมือมานี่
เอาเครื่องให้หมดเลย นั่งออกจากกระเป๋าออกจากกระเป๋า อย่าโยกอย่ามันโยกอย่ามันโยกชูมือไว้ชูมือไว้ ชูมือไว้ อย่าเร่งอย่าเร่งกลับเครื่องยนต์กลับเครื่องยนต์กลับเครื่องกลับเครื่อง
แค่ว่ามั่นใจมั้ง
กำไปเย็น
ตัดสินใจถูกแล้ว
ดีแล้วดีแล้วชุดเลยถ้ามันเอียงมาก เข้าซ้ายเข้าซ้าย
สวัสดีครับ <laughs> ครั้งที่สองได้เจอกัน <laughs> มิสเตอร์สเตฟานครับ <laughs> เฮ้ยจอดฟัน <laughs> สเตนหลงหลงหลง เอื้อนผิดอีกแล้ว <laughs> สเตฟานมาสั่นนะ
บินบินนะไปดู กินวิตามิน
เบรกเบรกโอ้ โอ้ สุดยอด วู้ แก้ว สุดยอดสุดยอดแล้ว โอ้ เดี๋ยว
ให้ทุกคนให้ทุกคน ทุกคนทุกคน
เป็นเรื่องธรรมดาครับหลังจาก first flight เสร็จนะครับ สร้างขวัญกำลังใจนะครับ อาจารย์ประทีป อวยพร
ขอให้บิน
เอกหนองบัวน้อยครับ
ไฟบินนะครับ ดีแล้ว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 
เอาเลยได้ดีต่อไป
จอห์นฟอนมิสเตอร์จอห์นฟอน สุดยอด
เอาบินเที่ยวคาดปลอดภัยบางหลายขึ้นได้แล้วไฟหนึ่งไฟต่อไปเขาก็ปลอดภัยอีก ไปโชคดี ทุกการบิน
เปียกไปหมวก สุดยอดครับสุดยอด ยอดเลย
มันหลุดยักษ์
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอากอดกอดกอด